ครับสวัสดีครับเอ่อเราจะมาสาธิตการใช้งาน ตัวโซฟาเบสนะครับ ผ้าที่เปิดออกนี่เป็นผ้าคลุมเท่านั้นเอง ครับ เราถอดเบาะที่นั่งออกนะครับ แล้วก็ดึง ตัว เตียงนอนออกมา เตียงนอนจะเป็นลักษณะของ mechanic ซึ่งเป็น linkage ถูกออกแบบมามาให้ใช้งานได้ง่ายนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้ สำหรับคนสองคนสบายมาก นะครับนอนได้ นี่เรามาดูวิธีการเก็บ การเก็บทำได้ง่ายมาก อ่าแทบไม่ใช่ไม่ต้องออกแรงเลย นะครับ ใช้เวลาเพียงเล็กน้อยก็เสร็จสิ้นการใช้งาน ครับ ก็กลับมาเป็นโซฟาเหมือนเดิม นะครับประหยัดพื้นที่ใช้งานง่าย ขอบคุณมากครับ